ที่จังหวัดแพร่นะคะ ได้มีการเปิดเวทีปฐมนิเทศโครงการศึกษาความเหมาะสม พัฒนาโครงข่ายทางหลวงเชื่อมรถไฟทางคู่ เด่นชัยเชียงรายเชียงของค่ะ ที่โรงแรมแพร่นคราอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ นายคุณากร คชหิรัน รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ได้เปิดการประชุมปฐมนิเทศโครงการ การศึกษาความเหมาะสมเบื้องต้น การพัฒนาระบบโครงข่ายทางหลวง เชื่อมต่อสถานีรถไฟทางคู่แนวใหม่ สายเด่นชัย เชียงราย เชียงของ โดยมีผู้แทนจากหน่วยงานราชการ ภาคเอกชน และประชาชนในพื้นที่ เข้าร่วมรับฟังข้อมูลโครงการและแสดงความคิดเห็น
สำหรับโครงการดังกล่าวนะครับดำเนินการโดยกรมทางหลวงผ่านสำนักแผนงานเพื่อรองรับและสนับสนุนแนวทางการพัฒนาระบบรางของประเทศ โดยเฉพาะเส้นทางรถไฟสายใหม่ที่เป็นรถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ ปัจจุบันอยู่ระหว่างการก่อสร้างระยะทางประมาณ สามร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตร ครอบคลุม สี่ จังหวัด ก็ได้แก่จังหวัดแพร่ ลำปาง พะเยา และเชียงราย มีสถานีขนาดใหญ่ ขนาดเล็ก และป้ายหยุดรถไฟจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบหก แห่งโดยการประชุมครั้งนี้ก็เพื่อจะเผยแพร่ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับโครงการและแผนการดำเนินงานให้กับกลุ่มเป้าหมายในจังหวัดแพร่ จังหวัดลำปาง ซึ่งมีจุดที่เกี่ยวข้องกับเส้นทางรถไฟสายนี้รวมทั้งหมด เก้า สถานีครับ ได้รับฟังความคิดเห็นจากผู้เข้าร่วมที่เกี่ยวข้องกับข้อจำกัดในพื้นที่ ความต้องการปัญหาและข้อเสนอแนะต่างๆ ซึ่งจะเป็นข้อมูลสำคัญในการประกอบการวางแผน การพัฒนาโครงข่ายทางหลวงให้มีประสิทธิภาพตอบโจทย์การใช้งานของประชาชนทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ
ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่เป็นเมกะโปรเจกต์เลย ก็คือจะเชื่อมระหว่างภาคเหนือตอนบนเนาะให้ได้เดินทางกันอย่างสะดวกขึ้น
อืมใช่ครับ อ่า ใช่ครับ